สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม นี่ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมมาเห็นวิวข้างหลังเป็นป่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้พี่เอฟก็จะมาเคลียร์ตรงป่ากล้วยนี้นะครับ เพราะว่าจะขึ้นให้ได้ครับสวนผสมผสานแต่ของพี่เอฟคงไม่ใหญ่แบบเยอะเนื้อที่ยาวจริงมีหกไร่นะครับ แต่ไม่ไหวฮะทำคนเดียว มันถ้าเกิดมันใหญ่เกินไป มันจะดูแลไม่ทั่วถึงเนาะค่อยๆขยับขยายไปครับ ตรงนี้มีเนื้อที่อยู่ประมาณน่าจะงานหนึ่งมั้ง ที่เราปลูกไอ้นี่ไว้เห็นไหมครับ ปลูกต้นกล้วยไว้เนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่จะเคลียร์ เดี๋ยวพี่จะเคลียร์ข้างหลังตรงนี้หน่อย ไปไงไปงี้ เออ ข้างหลังเนี่ย ตรงต้นมะม่วงออกไปทางเนี้ย มันเป็นป่าที่วันนั้นพี่เอฟไถไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวจะไถตรงนี้นิดนึงนะครับเอ้ย ไถไม่ได้แล้วจะไถยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวจะ เคลียร์หญ้าตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็จะขุดหน่อกล้วยออกไปลงข้างเล้าไก่ เพิ่มนะครับ วันนี้เรามี กระจอบ แต่เราไม่มีกระเสียมครับ เราเป็นนี่แทรกเตอร์ หรือว่าอีปิกนั่นเองนะครับ น้ำเรามีแล้วนี่ต้นมะม่วงตรงนี้นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะ เดี๋ยวจะมีแคร่มาตั้งไว้ตรงนี้นะโหเย็นมากเย็นจริง น้ำวันนี้เราใช้เคียวพี่บอกแล้วใช่ไหมที่พี่ได้บอกว่า มันต้องใช้เคียว อุ้ย เนี่ยต้องใช้เคียว นี่เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าอยากได้มากเลย เนี่ยเดี๋ยวจะลุยตรงนี้ นิดเดียวเอง นะครับ ก็แป๊บหนึ่ง เอาแค่ตรงขอบ ร่มๆก่อน ตรงแดดนั่นเดี๋ยว ต้องรอให้ร่ม ตอนเย็นๆแล้วค่อยว่ากัน แล้วเดี๋ยวไปขุด นู่น หน่อกล้วยมีเยอะครับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งขาตั้งกล้องมันเล็กมาก นี่เมื่อก่อนเนี่ย ตอนมีงัว เมื่อก่อนตอน ตอนมีงัวมองตัวเองไม่เห็นในกล้องไงเมื่อก่อนตอนมีงัวก็ใช้งัวมากินไง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วตอนมีวัวได้กินหญ้าแบบ ไม่เยอะขนาดนี้นะพอไม่มีวัวเนี่ยโหหญ้างามจัง นี่ไง เราเดินท่อน้ำไว้หมดแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า เครื่องปั๊มน้ำมันพังบ่อยๆ เห็นไหม เออ อุปกรณ์เราเตรียมพร้อมไว้ครบแล้วนะครับ รอขึ้น รอขึ้นสวนเองรอขึ้นเกษตรผสมผสาน <laughs> ดูมะนาวดิ นี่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  โอ้ยลูกโคตรใหญ่เลยอะนี่ น้ำมะนาวนะ นะมะนาวโซดานะครับผมแล้วก็ น้ำชาโอ้โห สุดๆมะนาวกำลังแพงมีต้นนี้ต้นใหญ่ ฝรั่งกิมจูนู่นนะ นี่ นี่ลองกอง ครับแล้วนี่มังคุดนี่ นี่มังคุดนี่ เขาหมกกันแดดไว้มังคุดเนี่ย ปลูกยากนะ ตั้งนานแล้วยังไม่ไปไงเลย อันนี้กล้วย นี่เดี๋ยวจะมาขุดกล้วยนะครับอันนี้พี่เอฟขุดไว้ <laughs> จะบอกว่าอันนี้พี่เอฟขุดไว้แล้วก็ ทำรากมันขาดไง เออแล้วก็ฝังคืนไว้อะ เนอะแล้วก็ฝังคืนไว้กะว่าเขา จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ปกไว้ เขาแตกแต่เขาแตกใบอ่อนอยู่นะ นี่เขาแตกใบอ่อนอยู่นะ เออถ้ารอดก็ ก็ดีไปเดี๋ยวปิดปิดกบกบไว้ก่อน กบไว้ก่อน อันนี้เป็นกล้องตัวเล็กนะครับผมใครหลายคนอาจจะงง อ่ะปิดตกไว้เออพี่เอฟขุดทำรากเขาขาดแล้วก็ฝังเข้าไปใหม่ นี่เป็นกล้องตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่นะ พี่เอฟอาจจะถ่ายดูไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่เพราะว่ามุมกล้องมัน มุมกล้องที่พี่เอฟเห็นนะมันแคบเนี่ยมุมกล้องที่พี่เอฟเห็นนะมันแคบ แล้วมีแต่จอหน้าไง ก็จะเลยแบบ กะไม่ถูกว่ามันจะ ไปยังไงเนาะเดี๋ยวตอนตัดอีกทีนึงค่อยว่ากันตอนตัดยังไม่รู้เลยว่าจะโอเคหรือเปล่าอ่ะนี่ นี่กิมจูเขาห่อไว้นี่ต้นใหญ่แล้วนะนี่มันสูงท่วมหัวพี่เอฟแล้วนะ มีสองต้นนะครับผม เดี๋ยวต้นนี้มันต้นเล็กมันก็จะบังอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้นนี้พี่เอฟจะตัด แต่ที่ที่พี่เอฟตัดเนี่ยจะขุดไปเพราะว่ามันบังฝรั่ง อ๋ออันนี้เป็น มีอยู่กอเดียวนะครับทั้งสวนเนี่ยอันเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมะลิอ่องมะลิอ่องเออกล้วยหอมมะลิอ่องมะลิอ่องกล้วยน้ำว้าไทยนี่แหละไม่ใช่กล้วยหอม กลิ่นเขาจะหอมไหมตัดใบทิ้ง นี่เห็นไหมสมบูรณ์ไหมช่วงนี้ดูดิ น้ำยางย้อยเสือๆเลยยังถางไม่เสร็จเลย ตายไปก็หลายต้นนะครับตอนแรงเห็นไหม หักคอเลย แล้วก็มีกล้วยออกเครือหลายลูกอยู่ นั่นก็แก้วมังกรออกลูกตั้งเยอะเห็นปะ เดี๋ยวจะต้องหา หาที่ หาที่ขึ้นกระชังปลาแต่พี่ชอบแถวมุมแถวเนี้ย เนี่ยมุมแถวเนี้ยอาจจะเลี้ยง เลี้ยงปลาดุกในกระชังแล้วก็เลี้ยงกบไง เลี้ยงเดี๋ยว นี่ถางหญ้าไปจะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขุดกอหน่อกล้วยไงแป๊บเดียวเห็นปะ เออทำงานจริงมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอก แต่มันร้อน เสร็จแล้ว วันนี้ถางที่เสร็จแล้วครับ เหนื่อยเลย นี่หีเอี่ยมเลยเป็นไง เออ ก็เดี๋ยวเหลือขุดหน่อกล้วย อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขุดหน่อกล้วยก่อนโหนี่เหนื่อยเลยเนี่ยหอบเลย เพราะว่าหน่อนี้เขาติดกับต้นแม่เลยครับ เราแยกไปไม่ได้เนาะ แยกไป ได้อยู่ต้นนี้ได้อยู่ เห็นไหม เดี๋ยวเราหาต้นอื่นก่อนเหนื่อยมาก ไดหญ้าเสร็จแล้วก็มาขุด วันนี้เอาสักสองหน่อ แล้วก็ค่อยทำไป อัดสิบหน่อเลยไม่ไหวขุดด้วยปลูกด้วยตาย เหนื่อยตาย หิวแล้วด้วยยังไม่ได้กินข้าววันเลยเดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันดีกว่าต้นพอวันนี้จะขาดใจ นี่นะ มีรากติดอยู่เห็นไหม เออแต่ก็ หน่อขาดไปเยอะเลยเหมือนกัน ไปลุ้นเอา ใครมาบอกว่า ทำเกษตรสบายนะอย่าไปเชื่อมัน แม่งหลอกลวงที่ไหน มันไม่สบายหรอก ให้อาจารย์อะไรมาบอกอีกเชื่อผมเถอะ มันไม่สบายหรอก แค่เนี่ยขุดหน่อกล้วยเนี่ยสองหน่อเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยนะ มันสบายตรงไหนวะ <laughs> เหนื่อยสุดๆเดี๋ยวปลูกตอนเย็นครับตอนนี้ แดดร้อน นะนี่เอาแช่น้ำไว้ก่อน แล้วค่อยปลูกตอนเย็นตอนนี้แดดมันร้อนมากถ้าไปปลูกตอนนี้ก็ ตายอ่ะต้นกล้วยมันไม่ตายหรอกคนขุดเนี่ยตาย เดี๋ยวเย็นๆมาขุดหน่อกล้วยปลูกสัก สองหน่อสองสามหน่อดูแรงก่อนนะ ถ้ามีแรงก็สี่หน่อนี่แล้วพี่เอฟขุดกล้วยมานะ มีกี่ต้นวะ สี่ต้นนะครับขุดได้นะ อันนี้สองต้นนะครับแล้วก็ข้างใน ข้างในนี่ขุดหลาย มันสภาพไม่ค่อยจะจะเท่าไหร่แล้วเอาแช่น้ำไว้นะยังไม่ฟื้นเลย ก็เดี๋ยวจะปลูกปลูกต้นนอกนี่ก่อน สองต้นนอกนี่ก่อน แล้วดูเขาดิเนี่ย ถึงเวลาก็มาละข้างในก็จะกินข้างนอกก็จะกินมีชุดข้างนอกนี่ คือชุดข้างนอกนี่คือเขาไม่เขาเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเขาก็หนีออกมาไงก็เลยไม่ได้จับใส่เข้าไปเนาะ ห้าโมงเย็นแล้วดูดิไก่หิวข้าวแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปขุดปลูกกล้วยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาให้ข้าวไก่กัน
ออกมาอีก ออกมาข้างนอก
โอ้ย ความสามารถเยอะ เห็นไหมน่ะเขามูลไว้ยังไงนู่นน่ะนู่นน่ะข้างหลังอ่ะ เออ แล้วก็ให้น้ำมันขังรอบนอกไง
พ่อเอฟสู้สู้
ไก่มันกิน
ดูสภาพ ไม่น่าจะรอด
มันแตกใบอ่อนแล้วนั่นเนี่ยไก่มาโดดเหยียบอะ
ป้าตัดดิ
เดี๋ยวมีดมาตัด
นี่ วันนี้พ่อแอฟได้ ปลูกต้นกล้วย ต้น
อ่ะ
ห้าต้น โอเค พอพ่อแอฟปลูก
เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้ช่องไหน
ฟาร์มในไร่
อ๋อเดี๋ยวจะเข้าไปให้ข้าวไก่ข้างในร้องไงนะ
พอพี่เอฟปลูกกล้วยนะคะทุกคนฝนฟ้าไม่ตกเลย เย
ฝนหยุดตกเลย
้
<laughs> อะไรวะ
<laughs> แม่ไก่มันจะกินแล้ว อุ้ย
ไปเหยียบ แต่พวกข้างนอกมันไม่เข้ามา
ฮะ ไก่มันจะจิกเดียวที่ไหนล่ะลูก อ๋อ สังกะสีบาท อ่ะไปหาตัวเล็กอ่ะหาตัวเล็กปะ
ไหน
นี่ตัวเล็กกินข้าวโพด นี่ไง นั่นไก่กำลังกินข้าวโพดอยู่เหรอ
ไหน
นี่ไง นี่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 
ไหน
มันจิกแล้วเนี่ย ไก่กินข้าวโพดอยู่ นี่เม็ดข้าวโพดเห็นไหมนี่ไง
โอเคนะครับสำหรับวันนี้พี่เอฟก็ได้ จัดแจงการ อะไรนะไปถางหญ้าข้างหลังบ้านเตรียมไว้ทำสวนผสมผสานเนาะแล้วก็ขุดหน่อกล้วย
มือ
แล้วก็ขุดหน่อกล้วยมาปลูกด้านข้างนะครับผมแล้วก็ให้ข้าวไก่เสร็จแล้ววันนี้บอกตรงโคตรเหนื่อยเลยครับไม่ได้ทำแบบนี้มาตั้งนานนะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟไปละบ๊ายบาย
อุ้ย